บทที่ 16 ยามป่วยไข้ได้รู้ใจ เช้าวันต่อมา จมื่นพิภพโอสถ คุณเพิ่มและเฟื้องก็ถูกนำตัวมาที่รังเสือมั่น ทั้งสามถูกเชือกมัดมือไพล่หลัง ผลักให้เดินเข้ามาด้วยท่าทางอิดโรยและสะบักสะบอม โดยเฉพาะจมื่นพิภพโอสถที่แทบจะเดินไม่ไหว ถูกหิ้วปีกมาอย่างคนไร้สิ้นเรี่ยวแรง รุ้งตะวันตกใจแทบสิ้นสติ เมื่อตื่นขึ้นมาเห็นเข้า คิดจะแสดงตัว แต่ทว่าช้ากว่าเสือมั่นที่เปิดประตูกระท่อมออกมาเจอพอดี มีกระไรกันวะพวกเอ็ง เสียงดังเอะอะน่ารำคาญ เสือมั่นสบถ แต่เมื่อเห็นสามคนที่ถูกพามาก็ตาเบิกกว้าง ที่แท้ก็ไอ้หลวงเพิ่มนี่เอง คิดจะมาหาเรื่องข้าถึงถิ่นเชียวหรือ เพิ่มหรือ หลวงเพิ่มศาสตรา ผู้ดูแลทหารใหม่ในกรม เงยหน้าขึ้นเจอรอยยิ้มเยาะของเสือมั่นถึงกับจ้องเขม็ง ไอ้เสือมั่น เออ ข้าเอง เสือมั่นคำรามไม่พอ ยังเดินส่ายอาดอาดมาตรงหน้า แต่กลับถูกหลวงเพิ่มศาสตราถุยน้ำลายใส่ ไอ้หลวงเพิ่ม มึงกล้ามายามถึงถิ่นยังกล้าถุยน้ำลายใส่ข้าอีก เออ ข้าจะทำเอ็งมีปัญหาหรือ บ้าไอ้นี่ จะตายไม่สำนึก เสือมั่นสบถ พลันชักดาบวาบเดียวจ่อกระเดือกหลวงเพิ่มศาสตรา ท่ามกลางสายตาทุกคู่ที่ตกตะลึง ทั้งสองจ้องหน้ากันเขม็ง และเป็นเสือมั่นที่คำรามใส่ วันนี้ข้าไม่เอาเลือดหัวเอ็งออกก็ไม่ใช่เสือมั่นแล้ว ก็เอาสิ วันนี้ไม่เอ็งก็ข้าต้องมีคนตายกันไปข้างหนึ่ง รุ้งตะวันเห็นดังนั้น รุดออกจากที่ซ่อนทันที อย่า อย่าทำร้ายพวกเขา ไอ้ตะวัน เฟืองร้องเรียกด้วยความดีใจ รุ้งตะวันวิ่งปราดเดียวเข้ามายืนจังก้า อยู่หน้าจมื่นพิภพโอสถทันที เธอสังเกตเห็นสีหน้าชายหนุ่มออกแดง ตัวหนาวสั่นรุ่มร้อนเพราะพิษไข้ จึงแตะหลังมือที่หน้าผากของเขาแล้วผงะ คุณภพ ทำไมตัวร้อนอย่างกับไฟแบบนี้ล่ะ คุณเพิ่มทำไมคุณภพเป็นแบบนี้ ก็เอ็งนั่นล่ะ ข้าบอกให้คุณภพกลับเรือนก็ไม่ฟัง บอกแต่จะมาตามหาเอ็งให้เจอให้ได้ เพิ่มตอบน้ำเสียงก็ไม่สู้ดีนัก ข้าทัดทานเท่าใดก็ไม่ฟัง ดื้อรั้นไม่รู้เหมือนใคร ข้าว่าเอ็งรีบรักษาคุณภพก่อนเถิด เฟืองสำทับ โธ่ คุณภพต้องมาลำบากเพราะฉัน รุ้งตะวันจ้องดวงหน้าคมไรหนวดครึ้ม ที่ตอนนี้หมดสติพิงกับไหล่เธอด้วยความห่วงใย พลันเสียงแผ่วโหยจากริมฝีปากร้อนเผาของเขาก็ดังขึ้น เจ้าตะวัน เจ้าตะวันอยู่ไหน ข้าอยู่นี่ รุ้งตะวันขานรับร้อนรน ตะวันอยู่นี่แล้วคุณภพไม่ต้องเป็นห่วง เอ็งปลอดภัยดีหรือ ปลอดภัย ข้าปลอดภัยดี เธอเอ่ยพลันกั้นก้อนสะอื้นที่กำลังผุดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ต้องห่วง ข้าจะรักษาคุณภพเดี๋ยวนี้ จมื่นพิภพโอสถปรือตามอง ก่อนจะหลับตาพยักหน้า พร้อมรอยยิ้มจางๆ ริมฝีปากแห้งผากร้อนเผา เผยอพูดแทบไม่มีเสียง จนเธอต้องก้มลงแนบหูฟัง คุณภพจะพูดอะไร เจ้าตะวัน เจ้าตะวันของข้า เจ้าตะวันของข้าเหรอ รุ้งตะวันงันไปราวกับตกภวังค์ ดวงหน้านวลขึ้นสีเลือดฝาดโดยไม่รู้ตัว เธอทั้งตื่นเต้นตกใจ แต่ก็รู้สึกอุ่นในใจ กระทั่งเสียงกระแอมของเสือมั่นดังขัด ทำให้รู้สึกตัวตั้งสติ รีบสั่งให้เฟืองนำจมื่นพิภพโอสถขึ้นไปบนเรือนทันที แต่ทว่า พี่มั่น จะให้พวกมันขึ้นเรือนลือ ข้าว่าข้าปิดปากพวกมันเลยไม่ดีกว่า หากมันแจ้งทางการพวกเราไม่ซวยหรือพี่มั่น ข้าเหรอ อย่านะ รุ้งตะวันตวาด เอ็งสั่งผู้ใดกัน สมุนหน้าโหดตัวล่ำถามเสียงกร้าว รุ้งตะวันไม่ต่อปากต่อคำ แต่หันไปทวงบุญคุณเสือมั่น พวกเขาเป็นพี่ชายของข้า หากเอ็งทำอะไร ข้าจะไม่รักษามีบุญกับเอียดต่อ ชิชะ อย่างเอ็งมีหน้ามาต่อรองพี่มั่นหรือ ไอ้ออดโพล่งขึ้น ข้าไม่ได้จะต่อรอง แต่ตอนนี้คุณภพจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ขอให้ข้ารักษาอาการเขาก่อน ค่อยว่ากันเถอะนะ นะเสือมั่นนะ พามันขึ้นเรือนไป เสือมั่นสั่งเพียงนั้น เหล่าสมุนก็เงียบเสียงลง รุ้งตะวันพยักหน้าทันที ปล่อยสองคนนั้นด้วย ข้าดูแลอาการพวกเขา เสือมั่นเหลือบตามองเพิ่ม ก่อนจะพยักหน้า เท่านั้นไอ้ออดจึงจำใจแก้มัดให้ทั้งสองเป็นอิสระ รุ้งตะวันรีบบอก ข้าจะพาคุณภพขึ้นเรือน เฟืองช่วยข้า ได้ได้ เฟืองกุลีกุจอหิ้วปีกผู้เป็นนายอีกข้าง ส่วนหลวงเพิ่มศาสตราก็คุมเชิงอยู่ด้านหลัง ขณะเดินผ่านเสือมั่นก็แสยะยิ้มยียวนใส่ ทำให้หลวงเพิ่มนึกฉุนทันที เอ็งกับข้าต้องสู้กันสักที ข้าจะรอ รุ้งตะวันได้แต่มองสองหนุ่มส่งสายตาพิฆาต ราวกับเป็นศัตรูกันมาแต่ชาติปางไหน ก็รู้สึกฉงนสงสัย เสือมั่นที่เธอเห็นไม่ได้ร้ายอย่างคำร่ำลือ ส่วนคุณเพิ่มนั้นก็ช่างคล้ายกับอาจารย์ธินภัทร ราวกับโขกกันมา อีกทั้งนิสัยใจคอก็ยังคล้ายคลึงกันอีกด้วย แต่เธอไม่มีเวลาใส่ใจนัก ทันทีที่วางร่างจมื่นพิภพโอสถลงบนแคร่ รุ้งตะวันก็รุดนั่งข้างๆ จับชีพจรที่ข้อมือครู่หนึ่ง จึงปลดกระดุมเสื้อด้านหน้า แหวกสาบเสื้อออกดู พบว่าอกกระเพื่อม แรงสลับเบา หายใจติดขัด อังหลังมือกับแก้มแล้วใช้นิ้วโป้งกดหนังตาล่างให้เปิดออก พบเส้นเลือดฝอยในตาเป็นสีแดงเข้มชัดเจน เส้นเลือดฝอยในตาแดงเข้ม ตัวร้อนจัดดังไฟรุม ขนหนาวตั้งชี้ ทรวงอกกระเพื่อมไม่เป็นจังหวะ แรงสลับเบา อาการนี้เป็นอาการของคนเป็นไข้เหนือ หรือไข้จับสั่นนี่นา เฟืองช่วยข้าที เฟืองชะงักมือที่กำลังนวดเท้านวดขาผู้เป็นนาย กระตือรือร้นถามทันที คุณภพเป็นกระไรบ้าง เป็นไข้จับสั่น เอ็งรู้จักรากระงับพิษกับรากไคร้เครือหรือไม่ คิดว่ารู้ คุณภพเคยใช้ข้าไปหามาทำตำรับยาให้ ดีเลย ข้าเห็นมันที่หลังหมู่บ้านตอนไปเก็บสมุนไพรเมื่อวาน เอ็งเอามาต้มแล้วเอามาให้ข้าด้วย ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว รุ้งตะวันร้องเรียก พอเฟืองหันมาเธอก็สั่งอีก ข้าอยากได้ผลกระดอมด้วย ต้องใช้ด้วยหรือ เฟืองมีท่าทีลังเล รุ้งตะวันพยักหน้าก่อนตอบ มันใช้ลดหนาวได้ เอามาแก้ขัดไปก่อน พอเฟืองลับตา รุ้งตะวันก็ลุกไปหยิบกะลาใส่น้ำต้มสุก กรุ่นไออุ่นนำมาเพื่อเช็ดตัวลดไข้ให้จมื่นพิภพโอสถ เสือมั่นเห็นดังนั้นจึงเอ่ยบอก เอ็งพามันไปพักที่กระท่อมนางเอียดก่อน จะได้รักษาอาการได้ง่าย ส่วนเอ็งไอ้ออด เอาไอ้หลวงเพิ่มมันไปขังในโรงนา เสร็จธุระข้าจะจัดการมัน ทำไมต้องขังคุณเพิ่มด้วยล่ะ ให้เข้าไปอยู่ที่กระท่อมนางเอียดกับข้าก็ได้ รุ้งตะวันขัด ไม่ได้ ข้าไม่ไว้ใจมัน เสือมั่นตวาดกร้าว แต่ว่า ข้าจะไป หลวงเพิ่มศาสตราพุ่งขึ้น เอ็งไม่ต้องกังวลไปไอ้ตะวัน เสือมั่นยิ้มเยาะก่อนจะส่งสัญญาณให้ลูกสมุนนำตัวหลวงเพิ่มศาสตราตรงไปยังโรงนาทันที รุ้งตะวันได้แต่มองตามด้วยความเป็นห่วง แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ ตอนนี้เธอมี3ชีวิตที่อยู่ระหว่างความเป็นความตาย มีบุญกับเอียดนั้นได้ยาต้มหลายหม้อแล้วอาการดีขึ้นตามลำดับ แต่จมื่นพิภพโอสถยังไม่พ้นขีดอันตราย จำเป็นต้องดูแลอย่างใกล้ชิด รุ้งตะวันเฝ้าเช็ดตัวลดไข้และกรอกยาต้มให้จมื่นพิภพโอสถจิบตลอดเวลา ส่วนเฟืองเมื่อกลับมาก็ถูกจับไปขังที่โรงนา ร่วมกับหลวงเพิ่มศาสตราเพื่อกันการหลบหนี ยามดึกสงัด รุ้งตะวันนอนไม่หลับ เพราะเป็นห่วงจมื่นพิภพโอสถ เขานอนหงายนิ่ง หน้าแดงก่ำเริ่มซีดลงจนเกือบเป็นปกติ เธออังนิ้วที่ปลายจมูกของเขา ก็พบว่าลมร้อนเริ่มลดลงแล้ว จึงคลายใจ ทิ้งตัวลงนอนแนบหน้ากับไหล่ชายหนุ่มด้วยความอ่อนล้า เธอแทบไม่ได้พัก ตั้งแต่มาถึงรังโจรของเสือมั่น ยังดีที่อีกฝ่ายยังมีแก่ใจส่งน้ำส่งข้าวให้กิน แต่ก็กินไม่ค่อยลง เพราะจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ด้วยความเป็นห่วงคนป่วย ฉันดีใจจังที่ได้เจอคุณภพอีก แต่จิตใจฉันก็ร้อนรุ่ม เมื่อรู้ว่าคุณภพป่วย เพราะตามหาฉัน หากคุณภพเป็นอะไรไปฉันจะอยู่ยังไง เธอว่าพลางไล้นิ้วบนแก้มชายหนุ่ม ก่อนจะก้มลงจูบที่แก้มอีกฝ่ายอย่างเผลอไผล ฉันคิดว่าฉันคงชอบคุณภพเข้าแล้ว ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คุณภพอย่าว่าฉันเลยนะที่ฉวยโอกาสจูบมัดจำคุณภพไว้ก่อน รุ้งตะวันล้มตัวลงนอนซบอกแกร่ง ด้วยความรู้สึกอบอุ่น จนเผลอหลับไปโดยไม่รู้ว่าจมื่นพิภพโอสถรู้สึกตัวฟื้นคืนสติตั้งนานแล้ว คืนนั้นเขากอดเธอไว้ในอ้อมแขน มอบความอบอุ่น จนร้อนให้โดยที่รุ้งตะวันไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย เช้าวันใหม่มาพร้อมกับเสียงไก่ขัน แข่งกับเสียงนกร้องดังเซ็งแซ่ไปทั่วผืนป่า จมื่นพิภพโอสถลืมตาตื่น ด้วยความรู้สึกกระปรี้กระเปร่า ต่างจากเมื่อวานที่ไข้จับจนแทบคลองสติไม่อยู่ เขาจำได้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น และรุ้งตะวันขโมยจูบเขา แล้วบอกว่าจะจับจองเขาไว้เป็นของตัว แค่คิดหัวใจของหมอยาหนุ่มก็พองโตจนคับอก ต้องกระชับกอดร่างนุ่มนิ่มแน่นเข้า จนคนโดนกอดเริ่มขยับตัวด้วยความอึดอัด จมื่นพิภพโอสถรู้ตัวอีกที ก็คลายวงแขนออกเล็กน้อย แต่กลับตาค้าง เพราะจู่ๆก็ถูกรุ้งตะวันพลิกตัวตะแคงมาสวมกอด แขนของเธอพาดอยู่บนเอวของเขาโดยไม่รู้ตัว จนกระทั่งประตูกระท่อมเปิดออก ไอ้ตะวัน ไอ้ตะวัน ไอ้บุญมัน ไอ้ออดส่งเสียงก่อนจะเปิดประตูผังเข้ามา แล้วถึงกับชะงัก เมื่อเห็นคนที่นอนอยู่ยกตัวขึ้นเล็กน้อย แล้วยกนิ้วชี้แตะริมฝีปากตัวเอง เจ้าตะวันหลับอยู่ จมื่นพิภพโอสถเอ่ยเบาๆ ข้าไม่รบกวนพวกเอ็งแล้ว ข้าตื่นพอดี แต่ข้าไม่กวนพวกเอ็งดีกว่า ถ้าไอ้ตะวันตื่นให้มันไปหาพี่มั่นที่เรือนด้วยล่ะ ได้ ว่าแต่พวกเอ็งเป็น ออดอึกอักขึ้นมาทันที เพราะภาพชายหนุ่มตะกองกอดหมอยาหนุ่มหัวดื้อ เป็นสิ่งที่เขาหาเข้าใจได้ไม่ จมื่นพิภพโอสถเข้าใจทันทีรีบปฏิเสธไม่ใช่อย่างที่เอ็งคิด แต่ไอ้ออดปิดประตูเสร็จสรรพไม่ฟังคำครั้นเสียงฝีเท้าไกลห่างออกไปจมื่นพิภพโอสถจึงค่อยๆดึงมือรุ้งตะวันออกจากบั้นเอวตนแล้วลุกขึ้นนั่งมองไปรอบกระท่อมด้วยความฉงนใจ เมื่อวานเขาจำอะไรไม่ได้เลยว่ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร รู้แต่ว่าความรู้สึกเมื่อคืนเสมือนดั่งฝัน เขาฝันว่าตะกองกอดร่างบอบบางนี้ไว้ในอ้อมแขนตลอดทั้งคืน เธอมัดจำเขาด้วยจูบ คราแรกจมื่นพิภพโอสถครึ่งหลับครึ่งตื่นแต่สิ่งที่เห็นกับตาในตอนนี้คือเจ้าตะวันของเขาตัวเป็นๆแสดงว่าเมื่อคืนที่คิดว่าฝันนั้นเป็นดั่งฝันที่ไม่ใช่ฝัน เจ้าตะวันของข้าจมื่นพิภพโอสถไล้นิ้วลงบนแก้มนวลของคนนอนด้วยความเผลอไผลกระทั่งความรู้สึกห่วงหาถาโถมจนอดใจไม่ไหวค่อยๆก้มลงจูบแก้มใสเบาๆแต่ทว่าไอ้ตะวัน เวรเอ้ยหมอยาหนุ่มไม่ทันผละออกจากร่างบอบบางก็พบว่าไอ้ออดที่เปิดประตูพรวดเข้ามาอีกหนและเห็นสิ่งที่เขาทำกับรุ้งตะวันอีกจนได้ พี่มั่นให้ไอ้ตะวันไปหาบัดเดี๋ยวนี้ มันว่าพลางหลบสายตาแล้วค่อยๆถอยหลังปิดประตูทันทีจมื่นพิภพโอสถปลุกรุ้งตะวันแล้วบอกข่าวทั้งสองตกอยู่ในอาการขัดเขินเมื่อรุ้งตะวันลืมตาพบว่าดวงหน้าคมเข้มของเขาอยู่ ใกล้แค่เอื้อม คุณภพเป็นยังไงบ้างดีขึ้นแล้วหรือไม่รุ้งตะวันถามไม่พออังหลังมือกับหน้าผากแล้วดึงมือมาจับชีพจร สักพักจึงสีหน้าดีขึ้น ชีพจรดีแล้วนี่สีหน้าก็ดีแล้วคุณภพรู้สึกปวดหัวหรือมีอาการอื่นอีกหรือไม่จมื่นพิภพโอสถส่ายหน้าน้อยๆก่อนตอบดีขึ้นแล้วเอ็งไปดูคนป่วยเถอะ แต่ฉันเป็นห่วงคุณภพ ไม่ต้องห่วงข้าสบายดีแต่ฉันอดห่วงไม่ได้นี่นาเธอว่าพลางสีหน้าหม่นลงจมื่นพิภพโอสถเห็นดังนั้นก็คว้ามือนุ่มนิ่มของรุ้งตะวันมาแนบอกเธอสะดุ้งจะชักมือกลับแต่ถูกเขารั้งไว้ไม่พอยังให้ทาบเต็มฝ่ามือลงบนหน้าอกข้างซ้ายของเขาอีก อะไรเนี่ยเธอประหม่าหน้าแดงก่ำน้ำเสียงตะกุกตะกักทันทีชายหนุ่มอมยิ้มก่อนตอบข้าให้เอ็งจับดูหัวใจข้าว่ายังเต้นดี เหมือนจะแรงขึ้นด้วยค่ะรุ้งตะวันว่าพลางหลบสายตากรุ้มกริ่มของอีกฝ่ายหัวใจแทบจะหลุดออกมากองนอกอกเสียแล้วกลับไปครานี้ข้าจะบอกความจริงเรื่องเอ็งเป็นหญิงกับแม่ท่านทำไมล่ะ คุณภพไม่อยากให้ฉันเป็นผู้ช่วยแล้วเหรอ อยากสิ แต่ข้าอยากให้เอ็งเป็นแม่ศรีเรือนให้ข้ามากกว่า ฮะ ข้าไม่สนแล้วว่าเอ็งจะเป็นใครมาจากไหน มาจากสวรรค์ชั้นฟ้าหรือมาจากนรกขุมใด ข้าเพียงอยากให้เอ็งอยู่กับข้าตลอดไป คุณภพนี่พูดจริงเหรอเนี่ย ข้าเคยหลอกเอ็งหรือ ไม่เคย รุ้งตะวันอุทาน ดวงหน้านวลใสขึ้นสีเลือดฝาด หัวใจพองโต กำซาบความสุขจากน้ำคำที่เปล่งออกมาไม่กี่ประโยคจากเขา แต่ทำให้เธอหวั่นไหว และอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก แม้ยามลำบาก เขาก็ไม่เคยทอดทิ้ง เธออยากขอมากกว่านั้น อยากฟังคำรักจากเขาเพื่อความมั่นใจ จมื่นพิภพโอสถวางมือลงบนไหล่ทั้งสองของรุ้งตะวัน รั้งร่างเธอเข้าหา จนใบหน้าแทบจะแนบชิด รุ้งตะวันจ้องริมฝีปากหมอยาหนุ่มด้วยใจระทึก เขากำลังจะพูดคำนั้นใช่หรือไม่ รุ้งตะวันใจเต้นรุนแรงกว่าทุกครั้ง เธอจ้องริมฝีปากชายหนุ่ม แล้วนับ1 ถึง 10ในใจ เจ้าตะวัน เออ แม่รุ้งของพี่ แต่ทว่า ไอ้ตะวันเว้ย เหตุใดชักช้านัก พี่มั่นให้มาตามเอ็งอีกรอบแล้วนะ เอ็งจะไปไม่ไป โธ่เว้ย จมื่นพิภพโอสถสบถด้วยความละอา เสียงไอ้ออดมาตามอีกแล้ว ข้าได้ยินแล้ว แล้วคุณภพจะไปไหม ไปสิ ขึ้นเขาลงห้วยแห่งหนใดข้าก็จะไปกับเอ็ง รุ้งตะวันพยักหน้ารับ ก่อนจะค่อยๆเผยรอยยิ้มสดใส แล้วลุกขึ้นล้างหน้าล้างตาออกไป ดูมีบุญกับเอียดด้วยความเป็นห่วงทันที